สวัสดีค่ะ ห่วงอนาคตค่ะ เพราะว่าเขามีแค่เราคนเดียวเลยค่ะ มันคงเป็นความห่วงมากๆเลยค่ะ พอรู้ว่าอนาคตของเขามันไม่มีเราอะ
บ้านเด็กพิเศษก็คือ ก็สุดฤทธิ์สุดเดชใครก็บอกปล่อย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 มันก็หายเองอะไรนี่นี่ไม่ปล่อย ถ้ามีอุปสรรคอะไรก็ นี่เท่านั้น ที่มันยังเต้นอยู่ เท่านั้น
ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงลูกที่กำลังท้องอะค่ะหลานก็เออ ออกมาเนี่ยจะแข็งแรงสมบูรณ์ไหมแล้วห่วงไปจนถึงอนาคตของเขาโน่นน่ะเดี๋ยวนี้
อยากให้ลูกได้ดีกว่าเราอยากให้ได้เรียนสูงๆมีอนาคตที่ดีกว่าไปได้ไกลกว่าเราที่อยู่กว่าตรงนี้ค่ะก็เหนื่อยค่ะแต่เพื่อลูก
อยู่เมืองนอกก็ไกลบ้านมากอะนะคะ โทรหาเขาตลอดอะนะคะ แต่ว่าคือบางทีเวลามันไม่ตรงกันอะเนาะ ก็จะคอยถามเขาตลอดเลยหนูกินข้าวยังลูก วันนี้เรียนเหนื่อยไหมหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย
เข้มแข็งได้แต่เขาต้องอ่อนโยนด้วย แม่อาจจะ ไม่อ่อนโยนพอทำให้เขาอาจจะน้อยใจบ้างว่าแม่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าแบบ เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเอง ถ้าวันนั้นแม่ไม่อยู่ เขาพูดเรื่องลูกทีไรก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือไม่อยากตายเลยไม่อยากตายเลยอยากอยู่กับลูก แต่เวลาต้องตายก็จะสอนลูกว่าลูกอย่าเกเรนะลูกอย่าเป็นคนร้ายนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็สอนไปอะไรดีๆก็สอนลูกไปหมดค่ะ
โอ้โห แพนเตอร์มาจากไหน โอ้โห ตอนแรกคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสแบบ ส่งเขาเข้าโรงเรียนนะคะ วันแม่ที่คนเขานั่งกันแบบนี้เหมือนเราไม่มี โอกาสที่เราจะได้ทำแบบนี้แต่พอมันมานั่งตรงนี้แล้ว
ต้องมีแม่เป็นครูเองฝึก แล้วลูกต้องมีที่เรียน แล้วต้องมีที่ฝึกงานและต้องมีที่ทำงาน หนึ่งในเนี่ยในประเทศไทยน้องต้องทำให้ได้โดยแม่ นั่นคือแม่
บอกว่า เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเอง ถ้าวันนั้นแม่ไม่อยู่ เขาพูดเรื่องลูกทีไรก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือไม่อยากตายเลยไม่อยากตายเลยอยากอยู่กับลูก แต่เวลาต้องตายก็จะสอนลูกว่าลูกอย่าเกเรนะลูกอย่าเป็นคนร้ายนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็สอนไปอะไรดีๆก็สอนลูกไปหมดค่ะ
โอ้โห แพนเตอร์มาจากไหน โอ้โห ตอนแรกคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสแบบ ส่งเขาเข้าโรงเรียนนะคะ วันแม่ที่คนเขานั่งกันแบบนี้เหมือนเราไม่มี โอกาสที่เราจะได้ทำแบบนี้แต่พอมันมานั่งตรงนี้แล้ว
ต้องมีแม่เป็นครูเองฝึก แล้วลูกต้องมีที่เรียน แล้วต้องมีที่ฝึกงานและต้องมีที่ทำงาน หนึ่งในเนี่ยในประเทศไทยน้องต้องทำให้ได้โดยแม่ นั่นคือแม่
หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ อยู่กับหนูจนหนูเรียนจบมหาลัย อยู่กับหนูเห็นหนูทำงาน อยู่ดูหนูจนโตไปเรื่อยๆเลยค่ะ หนูรักแม่นะคะ
เมื่อกี้แม่บอกรักหนูแล้ว ตอนนี้หนูอยากบอกแม่กลับบ้าง หนูรักแม่นะคะ
สาม แสงแล้วนะครับ
อืม ใจเดียวกันไหม
ไหนจุ๊บแม่หน่อยได้ไหม
<laughs>